It's going down for real.
เกมเมอร์ทีวีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำให้ลาวามีควันนะครับ ไปดูอุปกรณ์กันเลยอ่า อุปกรณ์ที่ต้องมีนะนี่ครับถังลาวา lava bucket นะครับ แล้วก็ spawn blaze นะครับเออตัวมีไฟ เราต้องเปิดมอนก่อนนะครับอ่า แล้วก็ ขุดลงไปสองบล็อกครับ อ่า ใช่ป่าวะเออขุดลงไปสองบล็อกนะครับ แล้วเราก็ ไปไปเครื่องผมมันแหละมันแหละ อ่ะมาละแล้วก็ วางเจ้า เบสให้ แล้วก็วาง lava bucket ลงไปในนี้นะครับ แบบ เอาน้ำมันไม่มาอ่าได้นะครับ แค่นี้ก็ ลาวาก็จะมีควันออกมาแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่ของลาวาครับมันเป็นควันของเจ้าบุอ่า ยังไงครับเท่ไหมลองเอาไปใช้กันได้นะครับอ่า ลองเอาไปใช้กันได้นะวิธีนี้จะแบบ ถ้าใครชอบวิธีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับโอเคครับสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Love H D.